รอสวนยางนะน้องกำลัง เก็บยาง ยางก้อนนะคะ ปีนี้ราคาดีกว่าปีก่อน กิโลเท่าไหร่แล้วตอนนี้ยางก้อน
สามสิบหกบาท
โอ้ราคาดีด้วยนี่
ตาประมูล
สามสิบหกบาทนะคะยางก้อนณวันนี้วันที่สิบสองกุมภาพันธ์
ขายพรุ่งนี้
เก็บวันนี้ขายพรุ่งนี้ กิโลละสามหกถือว่าราคาดี
มันมันหน้าแล้งแล้วมันได้น้อยน่าจะขึ้นนะ
แต่ปีกายนี้เวลาเดียวกันในราคาไม่ได้เท่านี้นะปีนี้ราคาดี
เออปีนี้ดีกว่าทุกปี